เรื่องนี้ไปดูผัวเมียที่บอกเลยว่ามีความสมน้ำสมเนื้อจริงๆ
ผมดำสมเล็กเผือก เป็นหัวหน้างานป้องกันอบต.บางกลางสองผัวเมีย คู่หนึ่งเขาติดยาบ้า
สองคนนี้เป็นผัวเมียขี้ยาติดยาทั้งคู่ติดหนักมากหนักขนาดไหนไปฟังเขา
เบื่อว่ะ
อ่ะ
ทะเลาะกันครับ
ก็เพราะแกนั่นแหละเสพยาเข้าของในบ้านไม่เหลือเลยเนี่ย
โอ้ทำมาปากดีแกก็เสพ
อ่ะก็แกสอนฉันอะ
อ้าว
แหมมาหาว่าฉันสอนแกเองก็ใช่ย่อยเรียนเก่งซะด้วยเก่งกับฉันอีก
นั่น
ฉันเก่งอยู่แล้ว
ทีนี้เก่งเป็นไงไม่คนเก่งเก่งจนข้าวของในบ้านเนี่ยไม่เหลืออะไรเลยน้ำไฟเนี่ยเขาตัดจนเกลี้ยง
อ้าว อ้าว
ไม่เหลืออะไรเนี่ยทีนี้ทำไงเนี่ยไม่เหลืออะไรเนี่ยทำไง
ไง
โอ๊ยเครียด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 
เครียดแล้วไง
ดีนะเหลืออยู่นิดนึง
อ้าวเฮ้ย
ไง แกเหลือเหรอ
อย่าคิดเลยนะอย่าคิดเลยนะไม่ต้องมาแย่งเลยเพราะแกเป็นต้นเหตุ ฉันไม่ให้แกหรอก
เอามา
โอ้
มานี่เลยเอามาเลยเอามา
ไม่ไม่ ไม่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 
เอามานี่เลยเอามานี่มาแบ่งกันเอามา
ไม่ไม่ไม่
เอามา
เอาแย่งกันแล้วเอาเฮ้ยเอาแย่งกันแล้วเหลือนิดเดียวเอาเฮ้ยมุกไฟลุกมุงแล้วเอาไหม้ไปใหญ่แล้วโอ้โห
เฮ้ยแกเอามาให้ฉันดิ
ตาเหลือกเลย อยากยาจะตาเหลือกเลย
ไม่ได้เหลือกเพราะอยากยาเหลือกไฟไหม้บ้านเลยลุกใหญ่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้เนี่ยแกอยากยาไง
แล้ว
แกลองหันไปดูข้างหลัง
หันทำไม ไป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 
หนี แล้วไฟก็ไหม้บ้านทั้งหลังครับทั้งข้างบ้านนี่ก็โดนด้วยแทบหมดปางนะครับ
ไฟไหม้
เฮ้ยไปไปโว้ย
ไฟไหม้ หมดเลยวอดวาย
ไม่เหลืออะไรอีกแล้วหมดไปทั้งหมู่บ้าน
เอาแกนี่แหละแกเผามุ้ง
เอาพวกแกจะแยกยาฉันอะ
แกแหละแกเผามุ้ง
เอาเฮ้ย มันนั่งเถียงกันตรงนี้ใครได้ยินก็รู้ว่าแกเป็นต้นเพลิงอะเด้
หยุดไม่ต้องเถียงกัน ที่ไฟไหม้เพราะพวกแกแย่งยากันใช่ไหม
ใช่เพราะมันแย่งยา
แย่งยา
แต่มันเผามุ้งนะลุง
เอาพวกแกเผาได้ยังไงล่ะฉันก็เผาที่พวกแกแย่งยาฉันอะ
ก็แกเผาอ่ะแกคนเผาอ่ะ
เอา ฉันจะเผา
เฮ้ย
ไม่ต้องเถียงกันไฟไหม้เพราะพวกแกงั้นพวกเรากระทืบบ้านเธอไปเลย
ว้ายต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 ายยับงานนี้ยับเยินเละเทะไม่มีชิ้นดีทั้งบ้านทั้งคนจำเลยติดยานะไม่ดียิ่งติดทั้งผัวทั้งเมียยิ่งไม่ดีไม่ดีขนาดเละเทะเลยแหละ
การคือจุดเทียน แล้วก็แย่งยาบ้ากันดูดแล้วก็ทะเลาะกันเทียนไปโดนมุ้งไฟเลยไหม้ไหม้ปุ๊บก็หนีต่างคนต่างหนีตัวรอดมันก็ลามปามไปเรื่อย50 กว่าหลังลุกลามใหญ่โตเลย
ถ้าผมเป็นไฟนะผมจะไม่ไหม้บ้าน ผมจะไหม้ผัวเมียคู่นี้แทนมันน่ามาก
ขอขอบคุณคุณบุญสมเล็กเผือกหัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบต.บางกลางจังหวัดนนทบุรีเจ้าของเรื่องไฟไหม้เพราะดูดยา